สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนต่อสวิตช์กระจกนะ โดยที่เรา ตัดสายแล้วเราสุ่มเอานะว่าเราจะต่อตรงไหนตรงไหนนะ สุ่มนะ แล้วระบบนี้คือเนี่ยมันมี10รูนะ คือผมไม่เข้าใจระบบละแล้วนี่ก็คือ D บวกแล้วก็ลบเนี่ยอันนี้คือผมไม่รู้เรื่องเลยนะระบบนี้ แล้วผมก็ ใช้มิเตอร์ ตัวนี้ ไล่สายมาสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วตอนนี้ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วไล่อยู่นั่นแหละผมไล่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  จนสุดท้ายผมลองผิดลองถูกจนฟิวขาดไปแล้วตัวหนึ่งนะฟิวสวิตช์กระจกขาดไปแล้วตัวหนึ่ง แต่สุดท้าย ก็อย่างว่านะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ตรงนั้น สำเร็จจนได้ นี่แต่เอาจนเหนื่อยเหมือนกันนะ แล้วผมจะมาเทสให้ดูว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะคอยดูเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ นี่ เปิดสวิตช์แล้วนะ ดูตรงนี้ ตรงนี้ดี เฮ้ยแบบนี้ใช่ ไอ้เหี้ย ยาวหน่อยดีนะ เดี๋ยวผมไปตัดต่อเอา นี่นะดูดีๆนี่ อันนี้คือกดลงอันนี้ขึ้น แต่กระจกผมอืดหน่อย นี่ สุดยอด ใครไม่รู้ถามผมได้นะ ใครที่ว่าใช้รถ Dragon Eye อยู่ตอนนี้นะถ้าไม่รู้ แชทมาถามผมได้ นี่ แล้วมันจะคือความรู้ที่แน่นๆนี่นั่นเองโอเคแล้วเจอกันใหม่ตอนที่ผมประกอบเสร็จโอเค เอา